23 มกราคม 2569 มีรายงานในรัฐเบงกอลตะวันตก ประเทศอินเดีย พบพยาบาลติดเชื้อเพิ่ม 2 ราย รวมกับผู้ติดเชื้อก่อนหน้า 3 ราย รวมเป็น 5 ราย เร่งกักตัวกลุ่มเสี่ยงเกือบ 100 คุณรู้ไหมว่า มีไวรัสชนิดหนึ่งที่มีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง 70%ไม่มีวัคซีน ไม่มีวิธีรักษาเฉพาะ และมีต้นกำเนิดจากค้างคาว ไวรัสตัวนั้นชื่อว่า ไวรัสนิปาห์ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักมัน ตั้งแต่จุดกำเนิด วิธีติดต่อ ไปจนถึงคำถามสำคัญ มันใกล้ตัวเรามากแค่ไหน ไวรัสนิปาห์ถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1998 ที่ประเทศมาเลเซีย และถูกจัดเป็นหนึ่งในไวรัสอันตรายระดับโลก โดยองค์การอนามัยโลก แหล่งรังโรคหลักของไวรัสนิปาห์คือค้างคาวผลไม้ ไวรัสสามารถแพร่จากค้างคาวสู่สัตว์เลี้ยง และจากสัตว์หรือคนสู่คนอีกทอดหนึ่ง การติดเชื้อจากสัตว์สู่คน สัมผัสมูลสัตว์และสารคัดหลั่ง อย่างน้ำลาย ปัสสาวะ เลือดของสัตว์พาหะนำโรคที่ติดเชื้อ คือค้างคาวกินผลไม้ และสัตว์พาหะนำโรคอื่นๆ เช่น สุกร ม้า แพะ แกะ คนสู่คน สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยหรือสารคัดหลั่งของผู้ป่วยไวรัสนิปาห์ เช่น น้ำลาย เสมหะ โดยกลุ่มผู้ดูแลผู้ป่วยหรือบุคลากรทางการแพทย์ มีโอกาสติดต่อมากกว่ากลุ่มอื่น รับประทานอาหารปนเปื้อน อย่างผลไม้ที่มีรอยกัดแทะของค้างคาวที่ปนเปื้อนน้ำลาย ปัสสาวะ หรือมูลค้างคาว ช่วงแรกอาการอาจเหมือนไข้ทั่วไป มีไข้สูง ปวดศีรษะ อาเจียน และอาจลุกลามเป็นสมองอักเสบเฉียบพลัน ทำให้เกิดอาการสับสน โคม่า และเสียชีวิตได้ในระยะเวลาอันสั้น สิ่งที่ทำให้ไวรัสนิปาห์น่ากลัว คืออัตราการเสียชีวิตที่สูงถึง 40-75%และผู้รอดชีวิตบางรายอาจมีภาวะทางสมองระยะยาว ปัจจุบันยังไม่มียารักษาเฉพาะหรือวัคซีนที่ใช้ทั่วไป การรักษาทำได้เพียงประคับประคองอาการ และการแยกผู้ป่วยอย่างเข้มงวด สิ่งที่เราทำได้คือ หลีกเลี่ยงอาหารที่เสี่ยงปนเปื้อนจากค้างคาว ล้างมือสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ป่วยหรือตาย หากมีการระบาด ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำสาธารณสุข แม้จะยังไม่พบการระบาดในไทย แต่ประเทศไทยอยู่ในเขตที่พบค้างคาวผลไม้ ความรู้และการเฝ้าระวัง คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด ไวรัสนิปาห์อาจจะไม่ใช่โรคที่เราพบทุกวัน แต่การรู้เท่าทัน คือกุญแจสำคัญในการป้องกัน เพราะโรคระบาดครั้งต่อไป อาจเริ่มจากสิ่งที่เราไม่ทันสังเกต